น้ำตาล3
ถั่ว 7
ถั่ว 7 7 ขีดนะ
น้ำตาล3 ขีด
ใช่
ถั่ว3 4 ครึ่งถั่ว7 ขีด
แล้วก็เวลาเทมันจะพอดีในกระดาษ
อ๋อทำพอดีกับในกระดาน ก็มีเครื่องปรุง มีสมุนไพร น่านเสร็จแล้ว หอมเลยค่ะ โอ้ถ้าคนไม่มีฝีมือจะไม่รู้เลยนะว่ากวนนี่ไหม้มะนี่มาแล้วค่ะมาแล้วนี่ ก่อนอื่นทำแบบนี้ไว้ เนี่ย สุดยอดเลยค่ะ โอ้โห ถ้าเราไม่รีบทำเป็นแผ่นมันก็จะแข็งไหมแม่
ใช่
พอน้ำตาลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้ว มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วแม่มีของมาฝาก แม่มีอาหารมาให้ด้วยแม่อาหารมาให้แล้วค่ะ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 จ้าจ้าจ้า เอ้ยตาแม่มาแล้วมาแล้วมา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 เอ้ย ดีใจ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  ขึ้นนะแม่มาแล้วแม่มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้วโอ้ยลูกเอ้ย เอ้ยมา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 กอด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 หอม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  ใครอยู่ในรถน่ะใครเรียกพ่อหน่อย เรียกพ่อหน่อยพ่อพ่อพ่อ โอ้ยดีใจดีใจ เอ้ยมาแล้วมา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 ดีใจดีใจโอ้มาแล้ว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 แม่ไปไหนลูกแม่ไปไหนแม่ไปหาหมอมา โอ้แม่ไปหาหมอมาอ่ะสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่มีขนมแม่มีอาหารมาให้ลูก แม่มีอาหารมาฝากนะ แม่มีอาหารมาฝากน้องเลยโอ้ดีใจ โอ้ยดีใจกอดแน่กอดแน่โอ้จับแน่จับแน่ กอดแน่
โอ้ยคิดถึงเหรอ
กอดหน่อย
คิดถึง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 โอ้
เออ
โอ้หลายวันนั่นเลยเนาะ
คิดถึงนนน่ะนนน่ะโอ้ยลูกแม่
หลายวันหลายวัน
พ่อกับแม่มาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วมีอาหารมาให้เลยมีต้มเนื้อมาให้เลยโอ้ยนี่ อ่ะนี่นี่นี่ นี่นะ มาให้น้องเลยนี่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  นี่แม่มาให้ไปหาพ่อหน่อย นี่หามาให้เลยค่ะ หาแม่มีมาให้แม่มีมาให้ ค่ะลูกโอ้แม่มีให้แม่มีให้ลูกนี่เห็นไหมนี่ นี่ โอ้ยดูสินี่
โอ้กินด้วยเด้อ
เนี่ย แบ่งพ่อหน่อยนะถุงเริ่มเลย
กินด้วยเด้อ
นี่นี่นี่
กินด้วยเด้อ
นี่อาหารต้มเนื้อน้องเลยนะนี่นะ พอดีแวบตลาดนะคะเห็นมัน น้องเขาชอบก็เลยแวบซื้อเลยนะลูกเนาะดีใจยังคะ ดีใจยังลูกแม่เอ้ยค่ะอ่ะเอาหอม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  หอมเอาหอมแก้มอ่ะอ่ะ อ่ะเอา อ่ะอ่ะนี่อ่ะอ่ะ หอมแก้ม เออดีใจดีใจไม่รู้จะไปหาใครบ้าง
โดดหน้าโดดหลังจะตีลังกาตกรถเลย
เออดีใจหลายดีใจหลายดีใจหลาย ดีใจหลายดีใจหลายอ่ะมามามาไปแม่เอาข้าวให้นะ แม่มาเอาข้าวให้กินเด้อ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 รัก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  เอ้ยดูเว้ย แม่มาแล้วแม่มาแล้ว แม่มาแล้วพ่อมาแล้วดีใจหลาย
ตาทำไมแดง
ฮะไหน
ตาแดง
บอฮะเป็นอย่างอยู่บอกไม่ใช่ เป็นแบบนี้แหละ เอ้ยเดี๋ยวลูกนะ
ตาแบบแดงเลย เป็นอะไรอะตาน่ะ
ไหน
นั่นไงตาข้างขวา
ไหนดู
ข้างขวา
ไม่เป็นไรเป็นแบบนี้แหละไม่
ตาแดง เป็นอะไรอ่ะ
ไม่ใช่เป็นอะไรไม่เป็น ไม่ไปโดนอะไรหรือเปล่าลูกไม่มี ไม่มีนะเป็นแบบนี้แหละ มันเป็นทรงนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยววิ่งหน้าวิ่งหลังเด้อรถเยอะเด้อ
อ่ะอยู่บ้านเด้อเอ้ยอยู่นี่ก่อนเดี๋ยวแม่ไปเอาข้าวมาให้กินหรอกเด้อลูกเด้อ
รถเยอะรถเยอะ
เอ้ย
นี่ไงถ้วยนี่เทให้กินเลยกับข้าว
ต้องมีกับข้าวใส่ก่อนเอาข้าวก่อนเดี๋ยว
โอ้ลิ้นห้อยเลย ลิ้นห้อยเลย มาอะไรมา ลิ้นห้อยเลย ตามแล้วตามแล้วตามแล้ว เฝ้าร้านแบบดีเลย คือทัน FC นะไม่หนีไปไหนเลยเฝ้าร้านนะ เป็นเจ้าของร้าน ใครมาไม่ได้แบบว่าแบบ แปลกๆมาเขาก็เห่านะ
ได้ยินเสียงไหมตะกี้เนี่ยดีใจเป็นรองนะ
คือถ้า
เป็นดีใจ
โอ้ นะครับนี่ ฮะ วันนี้หมอมาตรวจความดัน วัดความดันวัดหัวใจ
สิ้นการวัดความดันโลหิตแล้ว
โอ้ต่ำเลยเนาะ
ค่าความดัน
อะไรต่ำคะ
หัวใจบีบตัวหรือค่าบนของคุณ
ปกติอยู่
98 มิลลิเมตรประหลอดค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัวหรือค่าล่างของคุณคือ 61 มิลลิเมตรประหลอดอัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณคือ 88 ครั้งตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลกผลการวัดโลหิตคือค่าความดันโลหิตของคุณปกติค่ะขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ
ปกติ ปกติไม่เป็นไร
ปกติ
หน่อยวัดได้เท่าไหร่
เยี่ยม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 
มาคุณ
ขอบคุณค่ะ
มาคุณจิมมี่มา
บอกคุณหมอไอ้บอก
เนี่ย
หน่อยได้เท่าไหร่ถ่ายอยู่นั่งลง
98
98
61
61แล้วก็88นะคะถือว่าปกตินะคะ
ปกติ เอามือซ้ายสิเอาหัวใส่เข้ามาเดี๋ยวก็ยิงไปเลยเนี่ย มือเดียวมือเดียวมือเดียวเอ้ยคนไข้นี่
ทำไมคนไข้คนนี้น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนี่ตาหลังอะไรนี่
ดื้อนะ
นี่
คุณหมอทำ
เอาใส่ไปนี้สิ
นั่นเห็นไหมอ่ะ
ไม่ใส่ไปในรูนี่นะมือนี้
ตื่นเช้ามา
คุณหมอทำไม
คุณยายก็มาเยี่ยมนะ
จะคลอดลูกวันไหน
ทีนี้ก็คุณตามาเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วเหรอ
ใกล้แล้ว
เล่าให้คุณยายฟังนะคะว่า
โอ้อันเท่าไหร่เนี่ยป๋า
คุณหมอให้วัด
โอ
1,290
กรุณาให้ความสนใจและทำตัวให้
้ เซ็นได้ไหมเอาไว้ก่อนเลย
ไม่ได้
ผ่อนคลายนะคะ
ไม่ได้
พร้อมตรวจภาพถ่ายแผนที่ระมัดระวังปลอดภัยค่ะเริ่มวัดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
เราไปโรงพยาบาลนี่เราวัดเองตลอดนะไปถึงนู่นเราไม่ต้องมานั่งวัดกับเขาเลยนะ
โอ้อะทำไมเลขศูนย์อ่ะ
จิมมี่นี่100 กว่าจิมมี่นี่
เมื่อกี้
ครูบัว98
ไม่เมื่อกี้ยังเดินอยู่ป๋าไม่เกินร้อยของผมอ่ะ
ไม่แล้วไม่
ไม่เกินร้อยเชื่อเลย ประมาณ90 กว่า
ความดันนี่
นั่น
จดไว้ที่วันแรก98เท่าไหร่98 61ใช่ไหม
อืม
88
เนาะ ต้องจดไว้นะทุกวันเลย
ใช่ เดี๋ยวหมอเขาถาม
โหแบบนี้เรามีเครื่องส่วนตัวเราก็ไปเห็นไหมไม่ถึงร้อย
เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ค่าความดันโลหิตขณะ
91
ต่ำ
หัวใจบีบตัว
เจ้าไม่ต่ำหรอกเดี๋ยวฟัง
หรือค่าบนของคุณคือ 91 มิลลิเมตรปรอท ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว
ก็ปกติอันนี้นะ
หรือค่าล่างของคุณคือ
จด
54 มิลลิเมตรปรอท อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณคือ 77 ครั้ง ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดโลหิตคือ ค่าความดันโลหิตของคุณปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งาน
นั่นดิ
เอา
ค่ะ ขอให้คุณมี
ปกติ
ของคน 77ปกติ
สุขภาพที่ดีนะคะ
91 5477ปกติ
ของน้องนี่เท่าไหร่นะ90เท่าไหร่นะตอนแรก
98
โอ้
ขอบคุณท่านนายแพทย์มากครับ
ครับไม่เป็นไรฮะแพทย์มาตลอดครับ ไปกินต้มไก่ได้ไหม
ยัง
ฮะยังไม่สุกเหรอ
ยังไม่หิวเลย